สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับโชกี้ชวนคุยใน EP 1 มาแล้วค่ะ ฝากเป็นกำลังใจใน EP 1 ของหนูด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แต่พ่อพ่อแม่แม่ท่านผู้ชมทุกๆท่านอย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนชม EP ต่อไปของหนูค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้น้องกำลังทำงานใช่ไหมคะ เออกำลังทำงานทำคนเดียวด้วย เออทำคนเดียวด้วย ไม่ให้ใครทำด้วยใช่ไหมคะ โอ้ย ตากล่องนี่แม่ก็ได้ เออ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 ขากล่องโยกอ่ะลุกขึ้นดีๆลุกขึ้นดีๆทำงานก็ต้องลุกขึ้นดีๆ เออลุกขึ้นดีๆค่ะ เออลุกขึ้นดีๆนะคะโอ้โอ้ยุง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 เดี๋ยวแม่ตียุงก่อนนะ เออ น้องนั่งดีๆนะคะ คนสวยของแม่ สวยหรือยัง สวยแล้ว <laughs> สวยแล้ว อันนี้สวยไหม เออ อันนี้กิ๊บหนูนะเนี่ย ต่อไปหนูต้องติดกิ๊บนะ นะคะ เป็นเด็กหญิงโชกี้ต้องติดกิ๊บต้องติดกิ๊บเหมือนหมีเนยเนาะ เออ ติดกิ๊บเหมือนหมีเนยเอา high five ก่อน คนเก่งต้อง high five เออ คนเก่งต้อง high five เออ high five เก่งที่หนึ่งเลยใช่ไหมคะ โอ้ทำงานก็เก่ง คุยก็เก่งใช่ไหม เออ ทั้งขี้คุย เออ ทั้งขี้หวง เออ ทุกอย่างเลย เอ้ยทุกอย่างเลยในตัวกี้ แล้วรักแม่ไหมรักแม่ไหมรัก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 ใครบ้าง เออรักแม่ตอนนี้แม่มีอาหารใช่ไหม ตอนนี้แม่ไม่มียังไม่มีอาหารนะ ติดไว้ก่อนนะ เออ ติดไว้ก่อน เดี๋ยวแม่มีก่อนเนาะ เออ กินขนมสริยาไปก่อนนะ เออ กินขนมสริยาไปก่อน จุ้มแม่ติดไว้ก่อนเนาะ เออ ยังไม่มีตังค์ซื้อ เดี๋ยวมีตังค์ซื้อเมื่อไหร่เนาะ เออ ให้กิโลหนึ่งเลยให้กิโลหนึ่งเลย ถูกลอตเตอรี่ก่อนเนาะ โอ้โห แม่ไม่มีตังค์ซื้อรถกระทั่งลอตเตอรี่ มันจะได้ถูกไหมวะเนี่ยเอ้ยมันจะถูกไหมลูก อ๋อ ได้หรือกิน กิน โอ้ไม่ใช่ ได้สิ ได้สิใช่ไหม แม่ก็ชวนคุยมั่วเลยเนาะ มั่วเลยเนาะ โอ้ไม่คุยรู้ไม่คุยไม่คุยตัวเลขไม่คุย น้องไม่ชอบตัวเลขเหรอคะ เออ ไม่ชอบตัวเลข เออ อย่าไปเสี่ยงเลยแม่ เออ แม่เสี่ยงมาตั้งชีวิต เคยได้มั่งไหม เออ ไปได้ ขอบคุณค่ะคุณแม่ก่อน ขอบคุณค่ะคุณแม่เลย ขอบคุณค่ะคุณแม่หรือยัง ขอบคุณค่ะคุณแม่ ขอบคุณค่ะคุณแม่ก่อน ขอบคุณค่ะ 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 เออ high five ด้วย high five โอเคลูก คนเก่งของแม่ เออ เดี๋ยวเราทำงานกันจบแล้ว เออ จบแล้วเราก็ไปกินมะหม่ำกันเนาะ เออ น้องไม่งอนให้แม่ใช่ไหมคะ เออ ไม่งอน ไม่งอนให้แม่ ไม่งอนให้แม่ เออ ไม่งอนให้แม่นะคะ น้องตั้งใจทำงาน โอเคไหมคะ น้องตั้งใจทำงานเนาะ ตั้งใจทำงานไหม ตั้งใจทำงานไหมคะ ตั้งใจทำงานไหม โอ้ย ไม่ได้ตั้งใจเลยเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจเลย ไม่ได้ตั้งใจเลยใช่ไหมเนี่ย ฮะ จริงๆ เนี่ย ไม่พูดไม่จานี่ไม่ได้ตั้งใจทำงานเลย